เขาเจ้ากะเบิ่งจนแจ้งอีหลีแล้วเนาะ
เสื้อดำมานะ มันสวยหลาย กูอยากไปแต่คืนนี้
สิไปเชียร์หน้าฮ้านบ่ หากะกำลังล้างเมือพี่น้อง
กูชอบเสื้อดำนั่น
ไป
ยังยึดมั่นอยู่เด้อสาวนา
สู้ชีวิตอีหลีพี่น้อง คนเบิ่งก็ได้
อ้ายคอย คอยน้องอยู่นาเชียงคาน คอยท่าตาหวาน หนุ่มคานบ่คืนมาจอย กระต่ายไม้จันทน์ วันแฮมแถมยังเฝ้าคอย น่าจะโทรหาจักหน่อย ขอให้คนคอยได้หัวยิ้มเบิกบาน บ่าวนาเชียงคาน ทรมานแต่กายก็อิดอ่อน อยากเห็นใบหน้างามงอน ผู้จากจรหนุ่มนาเชียงคาน กลับมาเถิดน้อง เดือน 12 มาแต่งงานกัน ไอ้บ่นาบ้าน มอบให้สาวตะเกียงหน่อย
ซิ่งซิ่งสุดท้ายอาจารย์ไปแบบซิ่ง นางรจนา ไปแบบซิ่งซิ่ง อ้ายแบบซิ่งซิ่ง รจนาแบบสุดท้าย ไผสิเป็นสังข์ทอง รจนา รจนาลูกหล่า ใส่พวงมาลัยลูกอยู่ไสลูก ลูกนั่นล่ะ แม่สิให้เลือกคู่ได้บ่นี่ จะขอข่าวขานนิทานสำหรับแฟนเพลงจงนับ ฟังไว้เถิดนะ จะเล่าบางตอนอิงตามเวลา เสียงบางอ่อนมา ส่งแฟนกล่อมใจ ฟังก่อนลาสา พญาสามน มีลูกสี่คน คือมีผู้เดียว มีลูกสี่คนละสวยงามวิไล เป็นหญิงทั้งสี่ เป็นหญิงทั้งสี่ บ่มีลูกชาย ลูกสาวคนกลาง มีนามรจนา เป็นสาวพวมแยง งามสะดุดตา ป้า ลูกสาวแม่คืองามแท้ เป็นสาวความแยงงามสะดุดตาองค์พระบิดา จัดหาคู่ครองละสายหนุ่มสายแก่ เข้าแถวคอยคอง ให้สี่เอื้อยน้อง ของพวงมาลัย สี่นางเลือกคู่ อันรจนาสิเลือกคู่บ่นี่ ใส่พวงมาลัย สี่นางเลือกคู่ สิเลือกคู่ เดี๋ยวเบิ่งสักก่อน เร่งสักก่อน เร่ง เอ้ย โอ้ย ลูกสาวข่อยสิเลือกคู่มื้อนี้ นางรจนา แนมเห็นรูปทอง เออ เอาเข้าไปก่อนผู้หนึ่ง ไปให้รจนาเบิ่งซะก่อน เอาผู้ใดเนาะ ลูกสาวข่อยเอาผู้ใดเนาะ บัดนี้เนาะ เอาลูกใสนะ นางรจนา แนมเห็นรูปทอง คงเป็นคู่น้อง จึงคล้องมาลัย จึงคล้องมาลัย ให้อ้ายเงาะป่า คล้องนะแม่ ยังบ่ทันได้อยู่ จะขอกล่าวขานนิทานสลับแฟนเพลงจงงาม ฟังไว้เถิดนะ จะเล่าพางตอนอิงตามเวลา เสียงบางอ่อนมาส่งแฟนกล่อมใจ ฟังก่อนลาสา พญาสามน มีลูกสี่คน มีลูกสี่คนนะสวยงามวิไล เป็นหญิงทั้งสี่ เป็นหญิงทั้งสี่ บ่มีลูกชาย ลูกสาวคนตาย มีนามรจนา เป็นสาวพวมแยง งามสะดุดตา เป็นสาวพวมแยง งามสะดุดตา องค์พระบิดา จัดหาคู่ครองอาสายหนุ่มสายแก่ เข้าแถวคอยคอง ให้สี่เอื้อยน้อง ของพวงมาลัย รจนา ว้าย ลูกหลา พี่ผู้จบผู้งามอยู่ พี่เป็นหยังลูกบ่เอา นางรจนา แนมเห็นรูปทอง คงเป็นคู่น้อง ถืกตาถืกใจ จึงคล้องมาลัยให้อ้ายเงาะป่า จึงเข้าวิวาห์หลายคนประจาน พญาสาบนต้องทนอับอาย ได้ลูกเขยไป บ่สมเผ่าพันธุ์ จึงต้องตัดใจไหลหนีด้วยกันนะ รจนานั้นได้ออกจากวัง นิทานสังข์ทองยังบ่ทันจบ ท่านที่เคารพ ฟังต่อตอนสอง จะมาเล่าใหม่ ให้จบภาพทอง เวลาหมดต้องเอ่ยคำอำลา จากกันไป หัวใจอาลัยหา จำจากไกลไกลตาขอลาก่อน อย่าโศกเศร้า อย่าอาลัย อย่าอาวรณ์ ค บ่นานจะย้อนมาพบกัน
ตักบาตร หลังจากที่เลิกหมอลำแล้วก็มา ตักบาตรพี่น้อง
ไม่ มันก็ ว่าพาดสบายหรือว่าเขายังอยู่ในแอวพาดแก่ก็มัดเลยเท่านั้นแหละ เว้า หยัง เป็นอ้ายหยังเดี๋ยวนี้นะ เว้าดีๆ ได้ โอ้ บ่ได้จับโน่นไปห้า บ่ได้ลงไว้นี่นะ ห้านี่ละ ห้าทางน้ำนี่
บาทเดียวแล้ววะเนี่ย นี่เงิน 20 บาทนี่ มีเงิน 20 บาท ยังทันได้ใส่
อย่าตะคำให้น้ำหลังเถอะเนาะ ตัวลูก ลงจะมาซักอะไรแล้ว มีเจ้าเนี่ย
เจ้านำไปซั่น
เจ้านำรถนำเรือแล้ว
แล้ว แล้ว แล้วมาจ่อยตัวนี้ แต่ทุกอย่างเรื่องมันเต็มที่เสียทุกอย่าง ทุกอย่าง
เต็มแล้วก็ ถุงยางพร้อมแล้วบ่ พร้อมแล้ว แล้วก็บ่ยากหรอก บ่ ทุกแถวทุกแถวเลยนะ สรุปแล้วงานนี้ได้หรือเสีย
งานนี้
<laughs> เอาเบิด 200,000 กว่า ว่านี่เบิด 20,000 มื้อนี้เบิด 200,000
หลายเติบเลย สองผัวเมีย
โอ้ย ลงเซ็กมีถืกมื้อก่อน โอ้ย เศร้า จักหน่อยก็บ่ถูกกันยังจักหน่อยแล้วคะแนนนี่
เบิด คืนแรก คืนแรกเนาะ ว่าสไลเดอร์มาลงน่ะได้เงิน 300,000 กับ 200 กลับมาคืนที่สอง ทั้งเงินได้ทั้งเงินไปอีก
ไม่เจียน้องมานำบัดนี้ คืนสามเจียไปอีก
คืนสามนี่คือดี บ่ได้เสีย บ่ได้เสีย
เอาเจียคืนสอง
ยัง คันใส่ผัดยังเต็มถุงอะหยะอยู่แบบนี้บ่
เออ
ใส่แล้วแหละ บ่ฟ้าว
เอานะ แห้งให้เอา ลงไป
แล้วแหละ
ข้างหน้ามาเลย
แจ้งโลบ่แท้
บ่ ลงเมือนอนแต่ตี 3 พู้น บ่ไหว
มึงลงนำหลังกู กูลงมาตี 1
ถ้าเบิ่งอัน
ตายค่ะ
เจ้าลง เจ้าลงน่ะป้าเจ้ยทันได้ขึ้นได้เนาะ
ขึ้นแล้วยัง
ขึ้นยังป้าเจ้ยทันได้ขึ้นเจ้าลง
ขึ้นแล้ว
ฮะ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วบ่
เออไปเจอลงกูลง
ก็ยังว่ามีแต่เจ้ มีแต่เจ้อำมาลา
โอ้ยกูบ่ได้เข้าไปเต้นหน้าเวทีกูรออยู่ตั้งนอกพี่ไปเจอขึ้นนะ ย่างเนาะถ่ายคลิปเนาะ
อ้าว อย่าซะ
โอ้ยก็มันอยากเหี้ยเฮ็ดได้ซะยังเก็บอยู่ โอ้ย
ขนมเอาขนมเอาจานเอา
มัน มันว่าม่านแต่ปีแล้วยังบ่ได้เกิดลูกมันมันจะได้5
ท้อง
ปีมันสิเกิดมา
เด้ป้าเอื้อยมันก็ม่านน่ะ
มันสิเลี้ยงควายได้โดยนี่
ม่านผจญ
มานี่
แสดงอันนั้นแต้มให้เอานั่นนะ
เอาของไอ้ฮีบอันนี้นั่น
นี่ขันยานะเอา เอาเขาสิกินนะ
บ้านนะ
เอาเอาเอา